แม่ขี้โนขี้นาไม่ได้ออกมาลำบอก
แม่ขี้นกขี้นา จักแล้ว มาละล้อตำลังมั้ง แม่ขี้ตาควายบอกอ่า แต่เรื่องแม่ขี้นกขี้นาก็อยู่เส้นกลางอยู่ตรงนั้นแหละ
เทศบาลตำบลบ้านเป้า
ในรูปแบบกระบวนมันแตกต่างออกไปเนาะ ใน กระบวนที่แทรกนั่งคือต้นตีนอยู่ตรงกลางตัวนี้
ตำบลบ้านเป้ากันในบ้านผู้นะคะ บ้านเป้า
ครับ
บ้านกะพี บ้านป่าแซ่
แค่นี้บอก
แม่นบอกค่ะ
บ้านเราน้อยเลย
บ้านเราน้อยนั้นหน้าละอยู่
เราน้อยโคกกลาง
หน้าหน้าละอยู่หนองใต้ค่ะ
ถึงคัมภีร์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงคัมภีร์ปราแซด คัมภีร์ปราแซดมาฮอดบ้านคู่เนาะตำบลบ้านเป้า
ค่ะ
เพื่อนเนาะเป็นเป็นนายกเพื่อนเป็น
ท่านนายกดอนเดชกลางประพันธ์นะคะ
อ๋อท่านนายกดอนเทศกลางประพันธ์นะครับ
อันนี้ก็เป็นความร่วมมือทางท้องถิ่นกับท้องที่นะคะ
ครับ ยิ้มเด้อยิ้มอ่าฟ้อนด้วยความสนุกสนานนะครับ
ฟ้อนกลองตุ้มก็ถือว่าเป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอหนองสูงนะคะ และการแต่งกาย ด้วยชุดผู้ไทยนะคะหรือว่าสิ้นพิ้วนะคะ
ครับ
แต่ถ้าแต่พกกันเขาดีเสื้อสิ้นพัน ไทยเฮา
เสื้อสิ้นพันโอ้กันเลยวันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นสิ้นพิ้ว
สิ้นพิ้วนะคะ
อ่า
เพราะว่าไทยเฮานี่กำผ้าเก่งนะคะออกแบบลายผ้าห่อผ้านี่เก่ง ได้รับการยกย่องว่าผู้ไทย เขาว่าไปเห็นหลายมองละเคยเคยเห็นหลายมองนะแต่ว่าผู้ไทยนี่กำผ้าได้ซับที่สุดนะคะแล้วก็ได้หลายแบบ
อ่าฝีมือการทอดผ้าได้ดีเนาะผู้ไทยแม่นบอก
บ้านเฮานี่ต้องถือว่าเป็นแหล่งผลิตผ้า อำเภอเฮานี่เป็นแหล่งผลิตผ้านะคะผ้าฝ้ายผ้าไหม
ชั้นดีเนาะ
และก็หลายที่สุดของจังหวัดมุกดาหารเลยก็ว่าได้นะคะ
อ่า ผลิตได้จากปริมาณหลายและก็ทรัพย์พร้อม
ค่ะผู้ผลิตกันหลายนะคะ
อืม เพราะเขาเป็นผู้ไทยบอก แม่นบอกยังผลิตได้ดี เอาคำว่าผู้ไทยเนี่ยฉลาดเด้
ค่ะ
ผู้ไทยเนี่ยฉลาดผมว่า อ่อนน้อมถ่อมตนฉลาดนะครับ เล่นรู้ได้ง่าย อันนี้พิษเบอร์มอนบ่ ขาหอนเลยเนี่ย เพื่อท้าแย่ไข่มดตมบอก แล้วแต่เพิ่นละเอียดนะเนาะ แล้วแต่ผู้เบิ่งในจินตนาการนะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดผาที่เหลือ
ทางตำบลบ้านเป้าเพิ่นก็ได้หมู่บ้านโฮมสเตย์นะคะอยู่บ้านภูเนาะค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
ครับ
เป็นโฮมสเตย์ระดับประเทศนะคะ
โฮมสเตย์ระดับประเทศเลยนะครับ
ชนะเลิศนะคะได้ได้รับการรองรับมาตรฐานพร้อมนะคะ
อยู่บ้านผู้เนาะ
อยู่บ้านภูค่ะ
เริ่มมาเป็นเป็นเป็นสิบปีแล้วบ้างครับ
น่าจะเกินค่ะน่าจะสิบ
เกินสิบปีขึ้นไปแล้วนะครับเป็นโฮมสเตย์
นะคะ
นะครับต้นแบบเลยนะครับ
อยู่บ้านเป้าก็ได้นะคะโฮมสเตย์
บ้านเปาก็ตามมาเนาะบ้านผู้นำแล้วก็บ้านเปาโฮมสเตย์ก็ตามมา แหล่งท่องเที่ยวเพิ่งก็ได้ทำโซมเนาะผู้ผาขาว
ค่ะภูผาขาวนะคะ
ทำโซมอยู่ อยู่บ้านเปาเลยนะครับ
อยู่บ้านเป้าค่ะ
พี่น้องมีก็เห็นเบิ้งทำโซมกะแวะไปเบิ้งเด้ออยู่บ้านเปา อยู่ตำบลบ้านเปานี่ละ อันสาวงามผู้พรนะมือนี้แป้งก็ยังมีร้อนอยู่เนาะ
แน่นอนเนาะ
แป้งยังมีร้อน
ท่าย่างดีมันท่าย่าง
ครับเพื่อนแห่มาตั้งแต่พูดตั้งแต่บ้านสามนะครับจนทอดเดี๋ยวนี้ก็มาฟ้อนกองตุ้มอีกนะครับแต่แป้งก็ยังมีร้อนยังซับอยู่
เริ่ม เริ่มขบวนมาตรการเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือก็ค่ะประมาณกิโลนึงเนาะ
ครับขบวนเราเริ่มมาตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
มาวันนี้ก็หก ครับสิบหกนาฬิกากว่านะครับแล้วก็ต่อด้วยการประกวดกองตุ้มนี่ละเป็นกองตุ้มนะครับชุดที่สองนะครับทั้งหมด หก หกตำบลนะครับตัวนี้เป็น
ค่ะ
ชุดที่สองนะครับแก่ตำบลบ้านเป้า เหลืออีซี่นะครับเหลืออีซี่ขบวนเด้อประกวดกองตุ้ม
ก็จะบ้านเป้าก็เป็นตำบลหนองสูงใต้ด้วยค่ะแล้วก็เตรียมแล้ว
ครับน้องสุนใต้เนี่ยเต็มแล้ว
ค่ะ
เลี้ยวไป
ก็ตำบลหนองสูงใต้นะคะก็เป็นตำบลภูมูนะคะ การ รับประกวดตามลำดับของขบวนนะคะ
คณะกรรมการได้ได้เวลาอยู่ครับกำหนดเวลาอยู่ ไม่มีนะครับตามเหมาะสมตามความเหมาะสมเนาะ
ค่ะ
เอาเวลาก็ตามความเหมาะสมบนแบบนี้ได้กำหนดเวลา จะมีเฮิงมีน้อยเพิ่งวดเธอพอดี กะเอา
เออ เนี่ยค่ะ การฟ้อนการรำนี่ก็เฮ็ดให้ เราได้ขยับเขยื้อนร่างกายมีเป็นออฟฟิศซินโดรม
แม่นบอกนะครับ
แม่นค่ะ
มาทั้ง เอนโดฟินล่างนะครับ
อา
มาฟังเสียงของเสียงกลองเสียงดนตรีขึ้นมานะครับก็เกิดความสนุกสนานได้ที่เจอเนาะ
อ่าได้ความสุข
ครับ ฮอร์โมนในความสุขกันล่างเรามานะครับ แน่จบลงไปแล้วนะครับ
อาจบไปแล้วนะคะการแสดง
ตำบลบ้านเป้านะครับจบลงไปเรียบร้อย
บ้านเป้านะคะ